สวัสดีฟุตบอลไทยนิวครับ ไปกันที่รู้จักปอนชนะพัฒน์บัวพันธ์ประการหลังวัย สิบแปด ปี เจ้าของความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร แห่งทัพช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ขุนพลช้างศึกทีมชาติไทย มีนักเตะที่น่าสนใจหลายคนเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นก็คือ ปอนชนะพัฒน์บัวพันธ์ ประการหลังซึ่งอายุกำลังจะครบ สิบแปด ปีในเดือนหน้า จากสโมสรราชประชา เจ้าของส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรโดยชนะพัฒน์เด็กหนุ่มจากจังหวัดลพบุรี เริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับอะคาเดมี่ในลพบุรี ก่อนที่จะฝึกฝนฝีเท้าจนเข้าไปคัดตัวติดโควต้าเรียนมัธยมโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา หนึ่งในสถาบันที่เป็นแหล่งบ่มเพาะแข่งเยาวชนจนก้าวไปขึ้นสู่ทีมชาติมาแล้วมากมาย นับไม่ถ้วน หลังจากการก้าวเข้าสู่รั้วอัสสัมชัญศรีราชา ชนะพัฒน์ก็สร้างผลงาน และพัฒนาฝีเท้าขึ้นตามลำดับ ซึ่งหนึ่งในจุดเด่นที่ทำให้เจ้าปอนกลายเป็นที่น่าจับตามองมาก นั่นคือเรื่องสรีระ โดยขณะเรียนอยู่ชั้นม สาม ตอนอายุ สิบห้า ปี เจ้าปอนก็มีส่วนสูงเกือบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเข้าไปแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งและรูปร่างที่สูงใหญ่ เกินกว่านักเตะในรุ่นคราวเดียวกัน ทำให้ชนะพัฒน์ถูกเลือกตัวติดทีมเยาวชน ทีมชาติมาแทบทุกชุด ทั้ง ยู สิบห้า ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบแปด นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในนักเตะโครงการ Fox Hunt รุ่นที่ ห้า ซึ่งจะได้ไปฝึกฟุตบอลกับเลสเตอร์ซิตี้ที่อังกฤษนานถึง สอง ปี แต่มาเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า เสียก่อน ทำให้ไม่สามารถเดินทางไปยังเมืองผู้ดีได้ แม้จะผิดหวังไม่ได้ไปเปิดโลกลูกหนังที่อังกฤษ แต่เส้นทางลูกหนังของเจ้าปอนก็ยังเดินหน้าต่อไป โดยได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกกับราชดาบราชประชา เอฟ ซี ลุยศึกไทยลีก สอง นอกจากนี้ยังติดโผเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทย ลุยศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว ซึ่งการที่เป็นเด็กวัย สิบเจ็ด ปี มีชื่อติดทีมชาติชุด ยู ยี่สิบสาม ถือเป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้อย่างหนึ่งว่า ฝีเท้าต้องไม่ธรรมดาแน่นอน ณ ปัจจุบันตัวเลขความสูงของชนะพัฒน์ที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ อาจจะเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกัน แต่น่าจะยึดข้อมูลจากการเปิดเผยของสมาคมฟุตบอล ระบุไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร อย่างไรก็ดี ด้วยอายุที่ยังไม่เลขสองนำหน้า ทำให้แข้งดาวรุ่งรายนี้ยังมีโอกาสสูงมากกว่านี้ ได้อีก เผลอๆอาจจะแตะสองเมตรเลยก็เป็นได้ และล่าสุดแฟนบอลสามารถติดตามดูฟอร์มของชนะพัฒน์ ซึ่งฟอร์มลงสนามรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอล ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์อาเซียนปี สองพัน ยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งทัวร์นาเมนต์นี้เจ้าปอนถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับของทีม และเจ้าตัวหวังที่จะพาทัพช้างศึกประสบความสำเร็จให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้เราจะเป็นรองเรื่องอายุ แต่ในรายการนี้ผมมองถึงแชมป์ คิดว่าการแบกอายุไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เรื่องใหญ่คือถ้าเราไม่สู้ อันนี้คือเรื่องใหญ่ เป้าหมายของตัวเองในนามสโมสร อยากไปเล่นต่างประเทศ ถ้าทีมชาติ ผมอยากติดชุดใหญ่ ศึกษาพี่ๆ ตั้งแต่ไปมองโกเลีย มันเป็นอะไรที่ดีกว่าผมอีกเยอะ ผมพยายามให้ดีเท่าเขา สิ่งที่ต้องพัฒนา คือต้องพัฒนาเรื่องในสนามให้มากขึ้น ส่วนนอกสนามก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีครับ ส่วนสกู๊ปข่าวต่อมานะครับ พี บี เปิดเหตุผล มูฮัมหมัดไปเบนฟิก้า ฮานยานกุ๊ก เผยสิ่งที่เวียดนามสู้ไทยไม่ได้ ทีมชาติไทยเตรียมเสนอจัดแข่งรายการใหญ่ ประเด็นสำคัญแรกนะครับ พี บี เปิดเหตุผลมูฮัมหมัดไปเบนฟิก้า โดยแบล็คเพร์ลยูไนเต็ดต้นสังกัดของมูฮัมหมัด อุสมานมูซา เปิดเผยถึงสาเหตุที่ส่งตัวเขาไปลุยยุโรปในครั้งนี้ เป็นเพราะชนาธิปสรงกระสินธ์คือต้นแบบในการยกระดับวงการฟุตบอลไทย โดยมูฮัมหมัด อุสมานมูซา ถูกส่งตัวไปยังยุโรป เพื่อเข้าทดสอบฝีเท้ากับสโมสรยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกส อย่างเบนฟิก้า ซึ่งมีปูเปส อดีตกุนซือทีมชาติไทย เป็นกุนซือใหญ่ของทีมอยู่ในขณะนี้นะครับ การไปของเม็ดก็อยู่ที่ตัวเขาเลือกแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาอยากอยู่ที่ไหน เราให้เขาเลือกเต็มที่ไม่ได้ไปบังคับเขา และการลุ้นไปค้าแข้งที่ยุโรปก็เป็นเหมือนการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับนักเตะรุ่นหลัง ได้มีกำลังใจอยากที่จะเป็นแบบเม็ด ซึ่งเราก็พร้อมจะผลักดัน และสนับสนุนให้นักฟุตซอลไทยไปสู่ระดับโลก เพื่อทีมชาติไทยของเราจะได้ไปไกลแบบเดียวกับที่เจชนาธิปสรงกระสินธ์ไปเล่นที่เจลีกญี่ปุ่นกับทั้งคอนซาโดเล่ซัปโปโร และย้ายไปที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ในปัจจุบัน ซึ่งเจกลายเป็นผู้ที่ยกระดับทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดี จากการเปิดเผยของคุณแปมเกศสุดาเป่งเรือน ประธานสโมสรแบล็คเพร์ลยูไนเต็ด ยังมีการเปิดเผยด้วยว่า อนาคตจะมีการถ่ายทอดสดที่มูฮัมหมัดอุสมานมูซา ลงสนามที่ยุโรปมายังประเทศไทย เพื่อให้แฟนบอลได้รับชมอีกด้วยนะครับ ประเด็นสำคัญที่สอง ฮานยานกุ๊ก เผยสิ่งที่เวียดนามสู้ไทยไม่ได้ สื่อใหญ่ในโกเลียเปิดเผยบทสัมภาษณ์ฮานยานกุ๊ก เป็นเรื่องยากของเวียดนามในการย้ายไปยังต่างแดน สิ่งนี้แหละที่เวียดนามยังสู้ไทยไม่ได้ โค้ชชาวเกาหลีใต้เคยทำงานร่วมกับโค้ชปาร์คฮังซอในแคมป์ทีมชาติเวียดนามในช่วงระยะเวลาหนึ่งก่อนจะแยกทางกันไป โดยฮานยานกุ๊กระบุว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่นักเตะเวียดนามจะไปเล่นในต่างแดน โดยเฉพาะเคลีกของเกาหลีใต้ นักเตะเวียดนามในยามที่เขาไปค้าแข่งในต่างแดนจะมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกมีความทุ่มเทมากเกินไป และประเภทที่สอง ขาดความพยายามอย่างจริงจัง การไปแข่งขันในต่างแดนจำเป็นต้องมีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น บวกกับต้องมีสมาธิ มีความกระหายในชัยชนะ ต้องไม่ยอมแพ้ แต่สิ่งที่เขาสังเกตได้ผู้เล่นหลายคนของเวียดนาม ที่ออกไปค้าแข่ง แข่ง สี่สิบห้า นาที แต่พยายามจะเล่นเพียง ยี่สิบ นาที และนั่นทำให้จิตใจของพวกเขาไม่สู้ จิตวิญญาณเช่นนี้เป็นเรื่องที่ยากมาก ที่จะไปแข่งขันในต่างแดน ซึ่งยังมีอีกหลายอย่างที่เวียดนามยังคงตามไทย โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาศักยภาพนักเตะไปเล่นในต่างแดนของเวียดนาม ต้องมีปัจจัยหลายอย่างประกอบที่จะทำให้นักเตะประสบความสำเร็จในต่างแดนได้ โดยเฉพาะเรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่งในนักเตะไทยมีความแข็งแกร่งมากพอสมควร ดังเช่นการประสบความสำเร็จอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ตอนนี้ย้ายไปร่วมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ ทีมแชมป์ญี่ปุ่น สี่ สมัย ส่วนประเด็นสำคัญที่สาม ทีมชาติไทยเตรียมเสนอจัดแข่งรายการใหญ่ สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย พร้อมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบควอลิฟาย ประเทศไทยปลดล็อกได้รับอนุญาตจาก ดับเบิลยู เอ ดี เอ ให้กลับมาจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติได้อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทีมของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทย และมาโน่ โพลกิ้งเป็นกุนซือใหญ่ของทีมในตอนนี้ เตรียมที่จะทำภารกิจสำคัญระดับเอเชียในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เตรียมเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน รอบคัดเลือกศึกฟุตบอลถ้วยใหญ่ระดับเอเชียในครั้งนี้ เพื่อหาทีมไปแข่งขันในรอบสุดท้ายในปีหน้าที่ประเทศจีนนะครับ โดยประเทศไทยจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเพื่อหาทีมไปแข่งขันในรอบสุดท้ายในปีหน้าที่ประเทศจีน โดยประเทศไทยจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพเฉพาะกลุ่มของตัวเอง การแข่งขันเอเชียนคัพปี สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกในครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการแข่งขันเป็นแบบพบกันทั้งหมด สี่ ทีม แข่งขันทั้งหมด สาม นัด ซึ่งจะมีการจัดการแข่งขันในรูปแบบสนามกลาง การแข่งขันจะแบ่งออกเป็น หก กลุ่ม และจะนำทีมแชมป์กลุ่ม และทีมอันดับที่สองที่ดีที่สุดจำนวน ห้า ทีมจาก หก กลุ่ม เข้าสู่รอบสุดท้ายต่อไป โดยการแข่งขันจะมีขึ้นในวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ ส่วนข่าวต่อมาสะเทือนเอเชีย เอ เอฟ ซี เลือกสามชาติอาเซียน เจ้าภาพ เอ ซี แอล สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ เอ เอฟ ซี ยืนยันว่าได้เลือกสามชาติอาเซียนเป็นเจ้าภาพสนามกลาง จัดการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ปี สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่ม ประกอบไปด้วยไทย สาม กลุ่ม เวียดนาม หนึ่ง กลุ่ม และมาเลเซีย หนึ่ง กลุ่ม โดย สาม กลุ่มของประเทศไทย เอฟ จี เจ จะจัดแข่งที่ปทุมธานี บุรีรัมย์ และเชียงราย เวียดนามจะจัดแข่งกลุ่ม H และมาเลเซียจัดแข่งกลุ่ม I ซึ่งนั่นหมายความว่าโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทย จะได้คุมทัพของอัญญาลาย ลงสนามบนเวที เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ครั้งแรกในการจัดแข่งขึ้นที่ประเทศเวียดนาม รวมถึงชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทย กับต้นสังกัดใหม่คาวาซากิฟรอนตาเล่ จะต้องออกไปเล่นที่ประเทศมาเลเซีย บนถิ่นยะโฮดารุนทักซิม ส่วนข่าวสุดท้ายนะครับ อัปเดตผลตารางคะแนนกลุ่ม เอ บี ซี ศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เริ่มเห็นแววทีมเข้ารอบแล้วนะครับศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกัมพูชา ผ่านการแข่งขันในรอบแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมี สอง ทีมที่คว้า สาม แต้ม ในนัดแรกคือเจ้าภาพกัมพูชา ที่นำทัพโดยแข้งตำนานทีมชาติญี่ปุ่น อย่างเคสุเกะฮอนดะ และทีมชาติไทยที่นำโดยซาบดอร์ บาเลโลกาเซีย ส่วนกลุ่ม B จำเป็นต้องยกเลิกการแข่งขันในนัดแรกไป เนื่องจากทีมชาติเมียนมาขอถอนตัวนะครับ โดยผลตารางคะแนนล่าสุดนะครับ กลุ่ม เอ บี ซี ศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ยู ยี่สิบสาม แชมเปี้ยนชิพปี สองพันยี่สิบสอง โดยกลุ่ม A นะครับ ที่ หนึ่ง กัมพูชา สาม คะแนน ที่ สอง ฟิลิปปินส์ หนึ่ง คะแนน ที่ สาม ติมอร์เลสเต หนึ่ง คะแนน ที่ สี่ บรูไน ศูนย์ คะแนนนะครับ กลุ่ม B ยังไม่มีการแข่งขันนะครับ กลุ่ม C ที่ หนึ่ง ไทย สาม คะแนน ที่ สอง เวียดนามยังไม่ได้แข่งนะครับ และที่ สาม สิงคโปร์ ศูนย์ คะแนนครับ